สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาตามรอยอีกหนึ่งคาเฟ่ใน TikTok นะคะ Anacolly Cafe ค่ะ จังหวัดลพบุรี ตามไปดูกันเลยจ้า อันนี้บริเวณรอบๆค่ะ <coughs> สั่งกาแฟเสร็จแล้วก็ออกมา <coughs> ด้านนอกนะคะ ส่วนด้านนอกจ้า ร่มยืน ร่มรื่น บรรยากาศดี เราเลือกมุมด้านนอกจ้า มีสวนอีกตรงนู้นด้วยนะคะ แต่ไม่น่าเดินไหว แดด ช่วงนี้กลัวแดด อันนี้หิวหรือว่าอะไรคะ คนขาวกลัวแดด
ที่ก็เอามาทุกครั้งเลยวันนี้มันดูดีหนาวเฉย
วันนี้เราสั่ง กาแฟดำธรรมดาธรรมดา เนื่องจาก กินหวานมาหลายวันแล้ว แต่เพื่อน ชอบมะพร้าว อันนี้ ไปไหนถ้ามีก็ต้องสั่ง อันนี้ส้มก็เหมือนกันไปไหนก็ต้องสั่ง เพราะว่า เพราะว่าอร่อยค่ะ โซนนั่งอีกโซนจ้า